One, two, three, come on! Come on, come on.
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนี้เพิ่งเพิ่งผ่านสนามเอง
สวัสดีครับ พบกับเรา NowMayStationBIKE อีกแล้วนะครับทุกคนใน station นี้เดี๋ยวจะพาทุกๆคนไปงาน DIRT นะครับ Honda เขาจัดแบบว่าไปลุยโคลนลุยฝุ่น Enduro กันนะนะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้สายแล้วเนี่ยตามหลังเขาต้อยๆเลยเราไปลุย
ก็เป็นแข่ง dirt เอนดูโรเลย ก็ฮอนด้าใหญ่จัดเหมือนกัน
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงแล้วครับทุกคนนี่เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในงานนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ จะมีโคลนมีฝุ่นให้เราคลุกกันไหมนะครับนี่ไปดูกันเลย
พรางตัวอยู่ค่ะพรางตัว
ข้างหน้ามีเบียร์ข้างหลังมีน้ำ
อ๋อ พี่พลอยบอกว่าอยากได้ตรงป้ายเดิน ค่ะค่ะ ใส่ตรงนี้
แต่ถ้าใครสนใจจะขี่วันนี้ เรามีรถให้เช่า พร้อมรถไวในแฟลตเดียวน้ำยาล้างรถจุดแวะ ขั้นตอนคือฉีดให้สะอาดก่อนนะครับฉีดให้สะอาดเสร็จปุ๊บ ชมกิจกรรมตรงนี้ก็ได้นะครับเดินมาดูว่าการขี่รถออฟโรดสไตล์ของ ซี เอฟ เป็นอย่างไร นะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะ ก็ ตัวพื้นที่เข้าได้หมดค่ะ แต่ว่าจุดที่ใกล้คำว่า station อันนี้ที่ใกล้ station นะคะก็อยากให้ห่างๆออกนิดนึง เพราะว่าส่วนอื่นๆสามารถเดิน
เดี๋ยวย้ายธง มันผมได้กันหมดเลยนะ ผมโดดไม่ได้คนเดียว
ปลอดภัยแล้วก็
เพียงนี้ครับนิดหน่อย
ของเราวันนี้มันมีกี่ฐานนะพี่
ตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนี้เพิ่งเพิ่งผ่านไปด่านหนึ่งครับผมแต่ก็จะมีช่วงบ่ายก็จะมีขึ้น ลายออกเดินทางท่องเที่ยวธรรมชาติ
เอานะฮะชัดชัดได้ก่อน พี่ดูตัวพี่ดูตัว อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอันเล็ก สามลูกไหมอีกรอบหนึ่ง นะครับพี่ดูนะตัวคนมันจะนิ่งแฮนด์ตรงพี่บังคับแฮนด์ตรงๆไม่ต้องถึงกับเกร็งแขนที่ดูแขนเขาก็เป็นวีเป็นเลี้ยเหมือนกันไม่ได้ไม่ได้ตึงครับพี่ดูดูครับ ประมาณนี้ ได้ได้ แต่ถ้ามันเจออันนี้ ย้อนอันใหญ่อันใหญ่สองลูกนี้ยกยกข้ามยกข้ามยกข้าม อันนี้ประมาณนี้นะมาถึงตรงเนี้ย เขาจะรีดคลัตช์ใช้คันเร่งเพื่อให้ให้ล้อหน้ามันกระดกขึ้น ยกนะพี่ออสยกข้างนะยกข้างยกข้างยกข้าง นิดนึง ในพวกรถที่บอกว่าฝรั่งแข่ง ห้ากิโลแค่นี้มัน รถแรงเพราะแรงม้าพวกนี้มันแค่ระดับยี่สิบพวกรถแข่งมันแข่งข้างนี้ต่างกันเยอะ ครับใครที่คิดว่าพอไปขอนใหญ่ได้ก็ไปแต่อย่าเร่งใส่แบบแรงๆนะฮะนะ อย่าเร่งอย่าชาร์จเข้ามาเลยนะครับ เพราะรถกระแทกเสียหลักมีโอกาสอยู่เหมือนกัน ยิ่งโลกใหญ่ยิ่งอันตรายฮะเราเราไม่เห็นเขาขอใหญ่อย่างเงี้ยอันตรายหน้ามันจะเตลิดลอยแล้วนะฮะหน้ามันเกิดความแล้ว อย่างลูกเล็กเนี่ยทุกท่านคุ้นเคยแล้วอย่างเงี้ยนะฮะอย่างเงี้ยทุกคนจะอาจจะรีบพัดนิดนึงนะฮะ นะ
นะครับมามามาเลย
ดึงรถมาข้างหลังก่อน โอเคไป อ่ะไปสวย ไปครับ มาไปเชิญครับ ยืนติดรถนะครับมี balance ถอยหลังก่อน โอเคไปยืนยืนไว้ ไม่ช่วยไม่ช่วยนะไม่ช่วยนะไม่ช่วยไม่ช่วยสอนอย่างเดียว โอเคไป ไป ต่อไปเชิญครับ แล้วเลยใช่ไหมกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านแล้ว ไปครับ ไปครับไม่ต้องรีบยืนนะครับให้มี balance เกียร์หนึ่ง ยืนช้าๆไม่ต้องมี balance มาครับคาตมา มันจะยากตรงนี้ไอ้ตรงร่องเนี่ย มามามาเลย
ไม่ยืนเอาเล่นเยอะเยอะเอาถอยก่อน ถอยถอยแล้วแน่
ไปแล้วครับพี่น้อยโซ่ตึง นี่ ขับสปอร์ตหันมาขับเอดูโร่ด้วย สวยสวย นี่ โหดครับโหด โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ทะลุกลวยไปเลย <laughs> นิ่มๆฮะ นิ่มๆดี เยี่ยม เนี่ย ดี
เดี๋ยวแม่ใช่ไหมฮะ
อ่าช่างแจ็คช่างแจ็ค <laughs> ดิฟเลยดิฟเลย นี่ ใช่ ครูฝึกจะ test line ก่อนนะฮะ test line ก่อนให้นักเรียนเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาดูครูฝึก test line ตรงนี้กันสักหน่อย รู้สึกว่าท่อเหล็กมันจะลื่นเป็นพิเศษนะเพราะว่าโคลนเยอะมาก นี่เห็นไหมฮะขนาดครูฝึกยังแบบ ยังยากอ่ะ
อ๋อนี่ครูฝึกใช่ไหม
ใช่ เนี่ย ครูฝึกยังดีฟยากเลย เนี่ย <laughs> นี่ นี่เดี๋ยวครูจัดการ ดูเหลี่ยมดูลายให้เองนะฮะ อาจารย์หน่องฮะไปแล้ว จริงๆมีครูฝึกหลายท่านนะครับแต่ผม
ไม่รู้ว่าใครเป็นครูฝึก
<laughs> จำชื่อแกไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็ครูฝึกเหมือนกันครับนี่ขับโคตรเก่งนะ ผมยาวๆผมนึกว่าผู้หญิงตอนแรก <laughs> มาแล้วครับมาดูอาจารย์หน่องแล้วกันนะ เอารถไปจอดนึกว่าจะมา
พักไง
<laughs> ไม่ แกจะมาอยู่ นี่มาแล้ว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  <laughs> เลี้ยวไปจอดซะงั้น มาแล้วครับ มาตรงสไลด์หนอนตัวนี้ อ่า อันนี้ต้องแดบด้วยนะครับ ถ้าไม่แดบช่วยมีล้มแน่นอนนะฮะ นี่
ครับก็ไม่
มาแล้วครับ
เป็นการเสียเวลา
นี่คนที่ผมอยากดู แล้วก็
ไม่ใหญ่ไรขนาดนั้นครับเดี๋ยวดูนะฮะ ดูสิ่งที่เพิ่มเติมนะครับก็คือเรื่องของการ balance เนาะอ่าเราจะขี่รถคร่อมท่อเหล็กนะฮะ ล้อหลังทางหนึ่งล้อหน้าทางหนึ่งนะครับ
<laughs> แล้วก็มาหยุดตรงนี้นะ
นะอันนี้เป็นภาวะรถเสียสมดุลนะครับบางทีเราไปขี่แล้วจะเจอล้อหลังเนี้ยตกนะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยผิดอ่าผิดคือเราไปตามใจรถตามใจรถรถมันจะขวางนำเลยนะเราจะต้องหันหน้าหันหน้าให้มันตรงให้ได้นะครับนะอ่าแล้ว อย่างเงี้ยลักษณะตามใจรถอย่างเงี้ยกลายเป็นยากบางทีปัด
ให้รถมันสไลด์ไปนะครับ
อ่ากลับหลังหันไปเลยก็มี นะครับโดยเฉพาะที่ชันๆเนี่ยอันเนี้ยนะอันตรายจะทำให้เราเหนื่อย นะครับนะผม
อืมเสียงดอกยางกับ
ผมเกือบไปตอนนั้นเป็น survey เจอลักษณะเนี้ย
<laughs> หวาดเสียวเหลือเกินกลัวยางแตกมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยหันหน้าตู้หันหน้าตู้อ่านะ
มาอีกคันหนึ่งฮะ
อย่างเงี้ยนะเนี่ยนะอ่าพร้อมกันได้นะนะอ่าพร้อมกันเลยหันหน้าตู้ถ้าไม่กลัวใช้ขาช่วยไม่กลัวใช้ขาช่วยนะ
อ๋อให้หน้าตรงนะฮะ
อ่า เราจะต้องเปิดหน้าสู้นะครับอย่าไม่ตามใจรถนะ อ่าไม่ไปให้ปล่อยให้หมดนะครับเราจะต้องหักล้อหน้าครับอ่าเนี่ยฮะจะทำเป็นร่องแล้วก็ แล้วก็มีความต่างระดับล้อหลังเนี้ยตกนะฮะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยมอเตอร์ไซค์ได้
นี่สุดยอด
นะครับ
ครับผม
อ่าแล้วแต่สถานการณ์นะครับอ่านั่งได้ยืนได้เรายืนไปแล้วท้ายมันลงก็
สุดยอดเลยฮะ ไม่มีเอาเท้าลงนี่สไลด์เข้าไปสไลด์เข้าไปเอ้ยเอ้ยโอ้โห
อ่าตอนนั้นไม่ได้ช่างหัวมันนะอ่ะ นะแต่ถ้าเรานั่งอยู่ก็เอาขาลงนะครับเอาขาลง
ปรำเปรือแท้ นี่ใช้กัน balance ตัวนะครับ
ที่จังหวัดเราเลยครับ ไม่มีผิดไม่ถูกนะ
จบลงไปแล้วครับสำหรับกิจกรรมดีๆนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้ก็ขอขอบคุณชัยสวัสดิ์มอเตอร์ไบค์นะครับผมที่ได้พาเรามากิจกรรมนี้นะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมหน้าเดี๋ยวเราพาไปชมกันอีกนะครับ